สวัสดีครับน้องๆพบกับพี่ต่อสบายๆสไตล์เรา Channel ครับผม อ่ะวันนี้มันไม่ใช่กิจกรรมใหม่หรอกแต่ว่า มันมีโปรมาส่งท้ายเห็นไหมพี่บอกว่าอะไร พี่บอกว่าถ้ามัน ลดเหลือ1คูปองพี่จะมารีให้ดู refresh ค่า refresh 1คูปอง คือแบบจากตอนแรกมัน refresh 9คูปองใครจำได้บ้างเห็นไหมน้องนโมตื่นพอดีเลย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวผมกับป๊าป๊าจะมา refresh ให้ดูนะครับอ่ะมาดูกันหน่อย อ่ะไม่ต้องสนใจหน้าพี่นะดูไป บอกแล้วว่าก่อนวันจะหมดอ่ะมันจะมา refresh เนี่ย วันนี้ถึงวันที่31เลยนะวันนี้วันที่27ใช่ไหมวันนี้น้องนโมครบ1ปีกับอีก1เดือนละ อ่ะเดี๋ยวมาลอง refresh พี่จะ refresh ให้ดูนะว่าเผื่อแบบเราเจอ skin ที่มันแบบ ไม่ได้แพงมากเราอาจจะได้แลกให้ดูแต่ว่าถ้ามันแพงมากพี่ก็จะ refresh ให้ดูเฉยๆเนาะ ส่งท้าย1คูปองมา คนที่รอแบบอยากได้แลก skin อะไรอ่ะไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูพร้อมกันถึงสิ้นเดือนนะครับ กดเข้าไปดูกันหน่อย ตึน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 อ่ะเห็นไหมเหลือ1พี่แลกตอนกิจกรรมนี้มาตอนแรกพี่แลก skin อลิสไปใครจำได้บ้างเนาะเสียไป ไม่เท่าไหร่เองแต่ค่า refresh โดนไปเกือบ100จำได้ไหมเนี่ยถ้าเรามา refresh ตอนนี้เรามีคูปองเท่าไหร่มีอยู่130กว่านะ อ่ะ รีไปอันนี้เราดูหมดแล้วนะ รีฟรึบแน่1ปอง เผื่อเรามีอะไรที่มันน่าจะแลกได้บ้างเนาะ อันนี้เป็นเฟอเรนติโนอันนี้ไม่รอบนี้มีลดราคาไหม ไม่มี อันนี้ใช้ heroic แลก120คูปองบวกกับ100โอ้180ไงเพราะว่าเหรียญทองเท่ากับ10คูปองจำได้ใช่ไหม โอ้เรียวมะ heroic โอ้อันนี้แลกได้นะเนี่ย แต่ว่ามันเดี๋ยวไม่อยากแลกต้องรีให้น้องๆดูก่อนเผื่อมันจะได้เจอลดราคา ตอนนี้พี่มีเหรียญเงินอยู่53อันโอ้ครับ login ไปเรื่อยๆนะได้ เฟอเรนติโนโอวากะ70คูปอง อ่ะไอพวกเหรียญทองนี่ก็แพงหน่อยอ่ะรีต่อไปรอบนี้เอ้ยอย่าเอาน้องน้องนโมอยากรีอ่ะลูกอ่ะกดมากดกดอย่ากดโอ้อย่ากด กดทีกดตรงนี้กดทีนึงกดอ่ะ refresh เอ้ย refresh อีได้อะไรปาดูดิ โอ้ skin ไฮยาเตะ90บวก12ลบเหรอเก่งเก่งลูกเก่งเก่งเดี๋ยวป้าดูก่อนเดี๋ยวให้หนูกด โอ้วูคอง เตียวเซียนระวังตกมานี่มาหาป้า โอ้ skin แมลง50อย่าบังดิแล้วป้าจะเห็นไหมเนี่ยดูถูกบังขนาดนี้ดูบังถอยป้ามองไม่เห็น ไฮยาเตะ เหลือ120บวกกับอีก90โอ้ไฮยาเตะนี่ อันนี้คูปองไม่พอนะแลกไม่ได้ ก็ skin เตียวเซียน เห็นไหมถ้าเรารีได้รีบ่อยๆเราก็จะได้เจอ ลดเห็นไหมมันลด2เหรียญนี่ก็20อันนี้จากเท่าไหร่เนี่ยลดเป็นเท่าไหร่เหลือ เนี่ยนะส่วนใหญ่พวก skin ไอ้พวก skin ultimate อะแม่งแลกแพงเห็นปะไม่คุ้มเนาะลูกเนาะเนาะ มาตรงนี้แล้วเถอะมาตรงนี้บังป้า แมลงนี่แลก50คุ้มอยู่นะ legend เนาะเราแลกได้อยู่นะเนี่ยไหมแต่เรายังไม่แลก skin Butterfly อย่างเงี้ย อันนี้ไม่พอถ้าคูปองพอมันจะกดได้จำที่พี่บอกได้ใช่ไหมรีไปอีก ตึ๊บรีกี่ครั้งไม่รู้ลองรีไป โอ้แฟง ถูกเว้ยแฟง50เห็นไหมแลกได้เลยเพราะว่าเหรียญเงินเราพอเห็นไหม คูปองพอ เหรียญเงินพอก็แลกได้แต่จริงๆถ้าทุกอย่างเรามีคูปองมันแลกได้หมดแหละถ้าเรามีคูปองเยอะอะมันก็จะชดเชยเนาะ ใช่ไหมลูก เหรอ ลูกเหรอ เหรออ่ะ <laughs> มาช่วยป้ารีวิวครับผม อ่ะอันนี้ เรียวมะ50เหมือนเดิม ใช้ skin แต่มันอยู่ที่ว่าเราจะใช้ skin อะไรแรกเห็นไหมเป็น skin heroic บ้าง skin limited บ้างเห็นไหม อ่ะน้ำโมเดี๋ยวแป๊บนึงลูกขาติดเดี๋ยวออกให้น้ำโมก่อน มาช่วยหรือมาป่วนวะเนี่ยฮะมาช่วยหรือมาป่วน อ่ะรอบนี้ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ ก็มี เขาเรียกว่าอะไรนะเยน่า แฟง คาเฟนี่ฟลอเรนติโนแล้วก็ เลียวมะอ่ะน้ำโมกดไหมอ่ะกดตรงสีเหลืองนี่ลูกกดอ่ะกดสีเหลือง กดสีเหลืองนี่อันนี้กดตรงสีเหลืองนี่กด อ้าว refresh ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ้าว ขอควายในความไม่สะดวก request ไม่ได้วะ เอาใหม่เข้าใหม่ อ่ะถ้าเราเข้ามาเราไม่เห็นกิจกรรมเรากดตรงรูปข้างล่างนี้เลย refresh 1คูปอง มันชอบมีปัญหานะคนน่าจะแลก skin เยอะป่ะอ่ะน้ำโมกดใหม่ลูกกดใหม่เร็วกดใหม่ทำดีๆเร็วเร็วเร็วคลิปจะได้จบเร็วๆคลิปยาวอีกแล้ว กด ตึ๊ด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 อ่ะ หมี140บวกกับ20โอ้โห200 300โอ้โห340อันนี้แพง โอ้ skin เทล skin เทลนี่เหมือนเราเคยมีป่าวะ เราไม่มีเหรอวะ skin เนี้ย skin คิวปิกอะ โหแลก63คูปองค่อนข้างแพงหน่อยนะ legend แลกกับ limited อันนี้วูคอง180บวกกับอีกอันนี้แพงอยู่ เยน่า ส่วนใหญ่มันก็จะ ใช้เยอะนะ มีหมีเทลวูคองลอเลี้ยวแล้วก็เยน่าเนาะเห็นไหม อ่ะรีไปอีก จึ๊บ มีอะไรแปลกใหม่มามีอะไรแปลกใหม่มา เฟอร์ลินเหมือนเดิม แมลง นะโมไม่เอาไม่กดลูก คอยกดดูหนูดูหนูดู เข้ามาติดหน้าจอขนาดนี้ถอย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  นั่งอยู่กับป้า นั่งดูด้วยกันดูด้วยกันไม่อย่าเพิ่งกดเดี๋ยวมันหลุดเดี๋ยวมันหลุด โอ้ย จะอยู่กับเขาสองคนนะก็ต้องให้เขาดูด้วยดูดิ เดี๋ยวไม่พอใจอีก อ่ะ คาเฟ่ โหแลกแพงจังเลยอะใช้ limited สีส้ม แลกแล้วยังเสีย234อุ๊ย โดนหน้าครับโดนหน้าครับ เดี๋ยวป้าจะเคลียร์น้องโมออกไปไกลๆนะ ฮะ70 35อ่ะไปมาดูนี่มีอะไรใหม่ๆเลียกดไปปึ๊บ เตียวเซียน โอ้อันนี้แลกได้นะเนี่ย อันนี้แลกเท่าไหร่63โอ้โหดูนั่งบังป้าอย่างนี้แล้วป้าจะทำคลิปไงอะลูก มองไม่เห็นเลยเนี่ย ป้าขยับมาทางนี้อะงั้นป้าขยับมาทางนี้ ขยับตามอีกเอา เดี๋ยวตก จะตกลงไปอยู่แล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยบิ่นบนที่นอนเนี่ยเห็นไหมเทิบ โอ้ยมาช่วยฉันหรือแกมาแกล้งฉัน โอ้ยถอยไป ถูร้อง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  โอ้เรียวมะ50ปอง เนี่ยแลก50แลก50อย่างเงี้ยเลข skin ยากุซ่าเนี่ยคุ้มอยู่นะ ถ้ามันลดส่วนมากมันก็จะลดไม่กี่คูปองเห็นไหม เหรียญ36เหลือ31เห็นไหมแล้วก็70เหลือ63โอ้ ส่วนใหญ่ถ้าเป็น limited สีส้มสีแดงอะไรเงี้ยมันก็สีทองนะมันก็จะใช้เหรียญทองเห็นสังเกตไหมเฮ้ย ultimate นี่ทำไมใช้ ultimate นี่ทำไมใช้เหรียญเงินวะ60แต่เป็นวูคองไงวูคองมาขาย199อันนี้พี่บอกอ่ะ กดปึ๊บ เอา คือทิ้งนานไม่ได้เลยเหรอทิ้งนานแล้วเป็นอย่างนี้อีกแล้วเหรอ แย่เลยวะ ทิ้งนานไม่ได้เลยน้องทิ้งนานค้างเลย อาจจะไม่ได้รีเยอะนะพี่เริ่มจะแบบหงุดหงิดใจแล้วเข้าเข้าออกออกอ่ะรีดู เฮ้ย skin ไวโออ่ะ20โอ้รอบนี้มีอารัมกับไวโอมาเปลี่ยนไป แต่ส่วนใหญ่ก็จะใช้เหรียญทองอ่ะเห็นไหมเหรียญทอง14เหรียญเท่ากับ140 20เหรียญทองเหรียญทองเหรียญทองอันนี้คาเฟ่70กว่าก็บวกไป2นะเหรียญเงินเท่ากับ2แต่เขาบอกว่าร้านที่ร้านค้ามันสามารถแลกซื้อได้ไงฟอร์เรน240อ่ะกดอีก ฟลิป140 140บวก100ประมาณ240 skin Rogue ทูเลนก็240ดูอะเริ่มดูออกไหม แมลง50เองอะ แมลง50มันก็ซ้ำๆอะไปอีกอะทีละหนึ่งปุ๊บ โอ้เอมิลี่เหรอเอมิลี่นี่เรากำลังทำ quest skin รับ skin ฟรีอยู่อย่าลืมมาทำ quest กันนะน้องๆแฟงเหรอแฟง50ฟินิกผมคนเรียกฟินิกกับพี่เรียกแฟงไง ไวโอเลต240ล้อเลี้ยว295บวกกับอีก98โอ้มา300กว่าคูปอง เอาหนูจะกดไหมล่ะ เขาอยากกดอ่ะเขาอยากกดอ่ะ อ่ะกดอ่ะกดอ่ะกด กดแล้วเดี๋ยวมันให้เรารีใหม่อีกหรอกอ่ะกดตรงสีเหลือง กดจู้ ตึ๊ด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  เดี๋ยวก็ตกลงไปหรอกเถิบไปดีๆมีที่ไม่เหมือนมีเยน่าแล้วก็มีเทนเหรอ เทนก็50ปองได้50ก้มอะไรขนาดนั้นลูกโอ้ ไอเด็กนี่โคตรปั่นเลยดูดิ โอ้หงายท้องนะโอ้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 กระดิ่งกระเดวกระเดวโอ้โอ้โอ้อะไรของเธอเนี่ย โอ้ คลิปมันจะช้าลงเพราะว่าเธอเนี่ย ไม่ด่าพี่นะด่าน้ำโมนะน้ำโมกวนอ่ะ น้ำโมมันปั่น แมลง50เดี๋ยวมา50เห็นป่ะเป็นรีส่วนใหญ่ถ้าเป็น regen อะ50หมดเลย50 50 50นะแล้วแต่จะเลือก แล้วก็เยน่า240 100คูปองบวกกับเหรียญทอง14เหรียญก็240รีไปกูรีไปกี่ครั้งแล้วเนี่ย โอ้เราก็รีไปเรื่อยๆคูปองเราก็ลดแต่ว่าลดน้อยไง เฮ้ยหมีอันนี้ดูน่าสนใจ หมีโชกุนเหรอ อ๋อคูปองไม่พอครับน้องๆอันนี้18เหรียญน่ะ18ป่ะ18เหรียญเท่ากับ180 180บวกกับอีก120โอ้โห300กว่าอยู่ดีอะใช่ป่ะ300ดูเหมือนถูกมันทำเหมือนลดไง คีล่าปะล่ะ คีล่า70คีล่า70ปอง คีล่าทูเลนก็มาเหมือนเดิม เฟอร์เรนติโน่ไอลิงวูคองนี่ใหม่ละมี skin อะไรแปลกๆไหมรีบต่อไป เข้าเกมอีกแล้วน้องๆโอ้ยต้องเข้าใหม่อีกแล้ว มาโอเคเดี๋ยวถ้าแม่งเป็นแบบนี้อีกพี่จะเลิก refresh นะพี่เริ่มรำคาญละ มันเข้าเข้าออกออกนะเบื่อจะเอาแต่ตังค์อ่ะกาลีน่า เฮ้ยมันกลับมาเหมือนเดิมเฮ้ยแม็กเฮ้ยแม็กดูถูกอ่ะ60อ่ะดูดิ เพราะว่าอันนี้40นะ max ได้เห็นป่ะ100ปองเองอะ max อะเอา max ไหมอะ ได้ max เอาไปเล่นอีกนะแต่กูมีตัว max หรือเปล่านะสิ เดี๋ยวมันไม่ให้แลกอีกจำได้ป่ะตอนนั้นที่เราจะแลก max ป่ะที่เราไม่มี max ป่ะ ใช่ป่ะแล้วมันบอกว่าเราอัปเกรดไม่ได้ถ้าเราไม่มีฮีโร่จำได้ไหมวันนั้นจำได้ไหม ใช่ แมลง45อุ้ยนี่100ปองนะได้แน่นอน ว่าได้ไหมอ่ะ เรามีอยู่นะเนี่ยมี แต่เราไม่มี max แน่เลยว่ะพี่ว่า เอาไปดูก่อนไหม น้องๆจ๋า max อัพไม่ได้นะจ๊ะเพราะว่าดูนะขึ้นว่าอะไร ไม่มีฮีโร่คุณก็อัพไม่ได้เห็นไหมคุณต้องมี max ก่อนนะถึงจะได้เนาะ แต่ว่ามันถูกนะเว้ยเนี่ย6เหรียญ จริงๆถ้าเรารีให้มันลดกว่านี้อีกนะเหรียญมันลดกว่านี้มันอาจจะถูกกว่าเพราะมันลดทีละหนึ่งอ่ะรีต่อไป รีให้ดูบอกแล้วจะมารีให้ดู เฮ้ยเทล14เหรียญ ถือว่าเมื่อกี้นี่เป็นเหรียญทองที่น้อยที่สุดเลยนะของ max อะใช่ป่ะในหลักที่ไม่ถึง10เหรียญใช่ไหม มีเทลโผล่มา140บวกกับอีกน้อยเป็น240เห็นไหมไฮยาเตะก็240เห็นไหม แล้วมันมีเราสามารถหา skin ไฮยาเตะมาแลกคืนได้ด้วยเพราะเขาแจกบ่อยเห็นไหม แล้วก็มีแฟรงค์เหมือนเดิมคีล่า ฟอเรนเหมือนเดิมเลยอะรีให้ดูต่อไป ปึ๊บเอาแบบโดนปังๆเป๊ะๆหน่อยดีวะเนี่ย เมียพี่มาแล้วเนี่ยอยากเสียเงินเมียบอกอย่างนั้นเดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> อ่ะเดี๋ยวดูก่อน มาเหมือนเดิมเลย ทูเลน เรียวมะ คีล่าแมลงคิกแนกแล้วก็บัตเตอร์ไฟ แพงมากบัตเตอร์ไฟดูจะแลกเป็น skin บัตเตอร์ไฟปลาเห็นไหม400บวกกับอันนี้อีก50กว่าปองอ่ะโอ้ยรอเกือบ500ปองอะครับตอนเขามาขายแค่699เองอ่ะแพงแล้วนะ แล้วต้องแลกอีก นี่น่า แต่เราจะลองรีดูดิว่า มันมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงบ้างโอ้หมี70หมีแลกได้70นะ ตอนนี้เยน่าโอ้โห14เหรียญ240อ่ะพอเข้าใจแล้วใช่ไหม อ่ะ โอ้โห ไม่มีอะไรใกล้เคียง240ใช่ไหมส่วนใหญ่ limited สีส้มจับทางได้ยังโลย limited สีส้มจะเสียประมาณ240ใช่ไหม ถึงจะในการอัปเกรด skin ใช่ป่ะ240ถือว่าแพงเพราะบางทีมันมีกล่องมาขายเท่าไหร่159 199 240มันแพงกว่า ใช่ป่ะ คาเฟ่มาอีกแล้วก็ซ้ำๆมีอะไรแบบแปลกๆอีกไหม คาเฟ่ทูเลนฟินิกเยน่าเอาไปอีกฟรึบ อลิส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 ลันลา240เหมือนกันนึกว่าจะถูก นาคอสโอ้โหนาคอสดูแพงนะ skin นี้มันมาขายเท่าไหร่199เองป่ะ นาคอส120บวกกับ180อ่ะ400 400แพงมากอัพ400เทลนี่70ไวโอเลต200 340ไวโอเลต340โอ้โหรอเลี้ยวนี่บอกแล้วถ้าขึ้นเป็น ultimate พุทแพงเลย300บวกกับอีกอ่ะตีไป50เด ก็350อัพเป็น ultimate แล้วก็เราต้องเสีย skin limited อีกเห็นไหม skin เนี้ยหาแลกคืนกลับมายากแน่ skin ไอ้ลอเรียว mermaid อ่ะโอ้โหหายากไม่ได้แลกไป refresh ต่อไป อย่าไปแลกมั่วเฮ้ย หวูคองว่ะเอ้ย skin นี่สวยอ่ะแต่เขาก็มาขายไม่เท่าไหร่เอง อันนี้400เลยอ่ะโอ้มีวูคองว่ะ ultimate ว่ะเนี่ยมันจะเป็นอยู่หน้าปกเขาเห็นปะ เฮ้ยเรียวมะ45ปองว่ะเห็นปะมันลดเห็นปะ เห็นปะลดเหลือ45ปองแล้วเรียวมะเห็นปะถ้ามันมีส่วนลดจะเหลือ45ถ้าไม่ลดมันจะอยู่50อ่ะลองเทียบเห็นไหม มันก็ลดไม่กี่เหรียญหรอกเห็นปะ25เหรียญก็เหลือ22เหรียญเห็นไหม คาเฟนี่อีกแล้วน้องๆถือว่าเป็นการมา refresh ให้ดูจริงเนาะเผื่อน้องๆอยากจะดูว่ามี skin อะไรบ้างไงโอเคไหมตัวเนี้ยมันน้อย แต่ตัวหลักอ่ะตัวหลักก็น่ารีพี่ก็น่ารีให้ดูเหมือนกันนะตัวหลักอ่ะเพราะว่ามันจะขึ้นเฉพาะ skin ที่เราไม่มีไงอยากจะรู้ว่า skin ตัวหลักมันจะออกอะไรบ้างเดี๋ยวไม่แน่เดี๋ยวพี่จะไปรีตัวหลักให้ดูสัก10ครั้งก็ได้นะเดี๋ยวดูรีนี้ไปก่อนปึ๊บ โชว์เอาอีกแล้ว ให้เราเข้าอีกแล้วเพื่อนๆ โอ้ย ท้อใจอ่ะ มีอะไรมาใหม่บ้างโอ้มีลอเลี้ยวโอ้โหและ ultimate พอกันเลย40เห็นไหมมันก็จะลดเห็นไหมจาก98เหลือ80โอ้ลดเป็น10เว้ย ลดโอ้ลดเยอะอยู่เลยเนี่ย แต่มันเสียตรงที่มันใช้ skin mermaid แลกกันอะไรลูก ป่วนใช่ไหม แลก กันอื่น refresh ไป โอ้มันก็เหมือนเดิมอ่ะ อันเนี้ยเซตเนี้ยเคยมาแล้วนะ ทูเลน ไม่มี ไฮยาเตะ โรก โอ้โรกว่ะโรก10โรกลดราคาลง หมี70ก็จริงๆแม็กเมื่อกี้หน้าแรกนะพูดถึงอ่ะ โอ้เอมิลี่เนี่ยลดราคาหั่นราคาหั่นราคา หั่นราคา เอมิลี่16แต่ว่าอันนี้ที่พี่บอกไงพี่กำลังทำกิจกรรมฟรีอยู่ มีหมีโผล่มาหมีโผล่มา240บวกกับอีก160โอ้โหแพงเกือบ500รีไป ปรับ ไม่ได้อะไรเลยอ่ะรีอีกสัก3ครั้งให้มันหมดปรึบ เป็นไง หน้าซ้ำเดิมๆเดี๋ยวพี่จะรีอีก2ครั้งเดี๋ยวพี่จะไปรีตัวหลักให้ดู ฟึบ เหมือนเดิมเลย เยน่าเรียวมะ ฟอเรนแมลงไบโอจริงๆนะถ้าเมื่อกี้เราเจอแม็กนะเราคุ้มนะถ้าเรามีแม็กนะ100ปองอะแลกเป็นแม็กเป็น skin ระดับ limited เมื่อกี้เนี่ยแต่ไม่มีตัว refresh ไปปึ๊บ เห็นปะไม่มาละเหมือนเดิมอีกแล้วเริ่มจะเป็นหน้าเดิมแล้วเห็นไหมมาเดี๋ยวไปรีตัวหลักให้ดูแล้วกัน แล้วรีตัวหลัก10 ครั้งแล้วพี่พอแล้วนะก็รีให้ดูว่ามันมีแค่นี้ โอเคมาอยู่ตัวหลักแล้วเข้ามาดูกันว่า skin มันจะ แตกต่างกันเยอะไหม โอเค1ปองเท่ากัน ก็ตัวหลักวันนั้นก็มาถึงมารีวิวก็มีแค่นี้อุ้ยฉี100 240แต่รีให้ดู10 ครั้งแล้วกัน โอ้โหเอา skin limited แลกกับ ultimate ไม่คุ้มไม่คุ้มอ่ะรีฟรึบ มันก็โอ้โห เห็นป่ะ skin มันจะขึ้นเป็นแบบหน้า skin มันจะขึ้น skin ที่เราไม่มีอ่ะ คิวเลนไม่มีลอเรียวนี่ไม่มี เยน่าไม่มีแล้วก็คาเฟ่อันนี้ไม่มีอ๋อนี่มันเป็น legend เหรอทำไม legend มันแลกแพงอ่ะเธอ ไม่พอปองไม่พอ120บวก60เหรียญไม่พอเนี่ย โหแลกแพงจังวะ120เลยเหรอ อยากได้อยู่นะ skin เนี้ยเนี่ยวันนั้นเล่นไม่ทัน skin คาเฟ่ที่เป็นดามาเยอร์ป่ะเรียกผิดป่ะ120ก็ประมาณ150ก็ถือว่าถูกนะแลกกับ skin heroic เพราะเราเปิดกลับมาได้คาเฟ่อะ เดี๋ยวลองหมุนต่อไป ถ้ามันถูกกว่านี้น่าสนใจนะ โอ้โอเมน200 skin ไทยบวกกับเหรียญ101ก็ประมาณ250เยน่าโอ้โหเยน่า100 240 240เด็กตรา240คิวเลนโอ้โหคิวเลนแลกจาก limited สีทองเป็นคิวเลน ultimate จะอยู่ที่ประมาณ350ไปต่อ ฟึบ ตัวหลักกูนี่ ทำไมเหรียญน้อยจังวะ ไม่มีอะไรลดเลยเหรอ มึงคิดว่าตัวหลักกูรวยเหรอ240 skin ฉี อันนี้ดูดีนะแอทริกทันเดอร์เนี่ย240แอทริกทันเดอร์ เอมิลี่ก็ เท่าไหร่200 300 300 180บวก120ใช่ไหม300 240พอจะดูออกแล้วใช่ไหม อ่ะรีต่อไป เอ้ยสีเนียว สีเนียวเฮ้ยอ้อยว่ะ โอ้โหอ้อยอย่างแพงอ่ะ limited ทำไมแพงจังอ่ะ240บวก160โอ้โหซีเนียล160บวกกับ240โอ้โหหนักๆเลยอ่ะ240บวกกับ100โอ้โห500ใช่ไหมน่ะใช่ไหม ไม่ใช่400 400ตก400แลก skin 400แพงมาก พอกันอะ400เท่ากัน เด็กตรา อันนี้240 240เห็นปะมันจะขึ้น skin ที่เราไม่มีอ่ะเห็นปะ หน้า skin มันแตกต่างกันอันนี้ตัวหลักพี่กำลังทำอยู่ quest ตัวเนี้ยคาเฟ่240ไอ้นี่พี่รีไปกี่ครั้งแล้ววะ ก็ไม่ได้นับเทลมาเหมือนเดิมคล้ายๆเหมือนเดิมอ้าวลุยไป ฟึบ โอ้โห มีเหยียนเดมเลย240 400 240 240 240คิวเลน350อ่ะ ฟึบเอ้าค้างอีกแล้ว ครบ10อย่างวะ มันก็ซ้ำไปซ้ำมาอย่างเงี้ยนะน้อง เฮ้ย skin มากังก้าว่ะ โอ้โหแพงอ่ะ140บวกกับ200อ่ะเท่ากับ340อู้ย skin นี้ไม่ทันมากังก้าสวยนะ skin เนี้ย เดี๋ยวมันก็มาลดราคาเว้ย ก็มาในรูปแบบเดิมเลย ลอเลี้ยวทูเลน ไม่ใช่ทูเลนลอเลี้ยวคิวเลน ฉีเยน่ามีแปลกมาเป็นมากังก้าเห็นปะ ใช้ heroic แรกแต่เสีย340ถือว่าแพง ปรึบ โอ้อิกกี้อิกกี้เห็นปะ มันตัวหลักมันจะมีมาแปลกๆหน่อยเห็นปะมีอิกกี้เห็นปะ เดี๋ยวพี่จะรีอีก3ครั้งนะพอละ ให้ดู โอ้นี่ใช้ skin Valor Pass แรกเหรอลอเลี้ยว ว้า อิกกี้400อ่ะโอ้โหแพงมากอ่ะคุณ มีแปลกมาแค่อิกกี้อ่ะไปแลกฟึบ เฮ้ยมันไม่มีอะไรแลกถูกๆเลย <laughs> ไม่มีอะไรแลกถูกๆจริงๆ อ๋อ skin ดาซี่อ่ะฉันไม่มีดาซี่อ่ะ แพงไปดาซี่แพงไป340รายการอัปเกรดมาเห็นได้มาขาย199แต่ไม่ได้ซื้อไงมันมีตัวอื่นด้วย โห180อันนี้เท่าไหร่เนี่ย180 400เลยเหรอ300เหรอ โอ้ skin อีชา300โอเคเดี๋ยวรีอีก2ครั้งนะปึ๊บ มันแรงว่ะโอ้โหมันแรงอย่างตึงอ่ะ200 340โอ้โหแมลงอย่างตึงมันมาขายเท่าไหร่นะ299อ่ะหรือ199แมลงตัวนี้ใครจำได้ ROE นี่อย่างแพงอ่ะอย่างตึงมาพี่จะรีครั้งสุดท้ายแล้วครับถือว่าพี่มาทำตามสัญญานะที่พี่บอกว่าถ้ามัน refresh เมื่อไหร่พี่จะมา refresh ให้ดูถ้ามันเหลือ1คูปองนะ ครั้งสุดท้าย ไม่มีอะไรที่น่าแลกเลย โอเคครับประมาณนี้นะ ประตูวิเศษอัปเกรด skin refresh เหลือ1คูปอง จบประมาณนี้ครับผมดูแลสุขภาพด้วยนะครับบ๊ายบายเจอกันฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะฮะใครอยาก stream เล่นกันก็ไปติดตามเพจสบายสบายสไตล์เรา Facebook นะครับ เพราะว่า YouTube มันยัง stream ไม่ได้เลย นะครับ บ๊ายบายนะโมบ๊ายบายบ๊ายบายโอ้บ๊ายบายบ๊ายบายเออบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายรัวๆนะครับเจอกันขอบคุณมากที่รับชมครับผม เราจะทำตามสัญญา ขอแค่เพียงมีคูปอง <laughs> ใครอยากให้พี่เล่นกิจกรรมแล้วจะให้พี่ยืมไอดีเล่นก็เติมคูปองไว้ได้นะถือว่าสนับสนุนช่องทางหนึ่งฮะ ใครอยากเป็นผู้สนับสนุนช่องสบายๆสไตล์เราคนแรกก็ฝากกดสมัครสมาชิกได้นะครับผม พี่เห็นนะว่าใครสมัครคนแรกแต่ตอนนี้ยังไม่มีเลยครับผมบ๊ายบายเจอกันบาย ขอค่านมให้ผมหน่อยครับขอค่านมให้ผมหน่อยครับ <laughs> เขียนเป็นค่านมแล้วโม <laughs> ไปแล้วครับ ดูแลสุขภาพตั้งใจเรียนช่วยเหลือพ่อแม่ทำงานบ้านนะครับ